โรงเรียนวัดหนองตางู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง ตั้งอยู่เลขที่สอง หมู่หนึ่ง ตำบลหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านว่าที่ร้อยตรีธีรพลเพชรพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองตางู นางสาวจุฑาพรสิทธิพรหม รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองตางู โรงเรียนวัดหนองตางู เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบสาม คน บุคลากรโรงเรียนวัดหนองตางู มีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน โรงเรียนวัดหนองตางู เป็นองค์กรคุณภาพ มีระบบการประกันคุณภาพ โดยชุมชนมีส่วนร่วม ขยายผลศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก้าวทันเทคโนโลยียุคดิจิทัล สู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ประเด็นที่หนึ่ง การวิเคราะห์การดำเนินการจัดการเรียนรู้ coding อย่างเป็นระบบ การวิเคราะห์ปัญหา ความจำเป็นในการจัดการเรียนรู้ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มทักษะในการช่วยเหลือตนเอง แผนการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กำหนดวิสัยทัศน์ คนไทยทุกคนต้องได้รับการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอยู่เป็นสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลก ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อออกแบบการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน เพื่อให้ทราบถึงวิธีการเรียนรู้ที่ผู้เรียนต้องการ และส่งเสริมให้ผู้เรียนรับรู้ และเรียนรู้อย่างมีความสุข ประเด็นที่สอง แผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นแบบอย่างที่ดี การกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ สาระที่สี่ เทคโนโลยี มีมาตรฐานและตัวชี้วัดตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเทคนิคสแตท มีแผนการจัดการเรียนรู้ กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงทองใบทองคุณสวัสดิ์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย Rathanon แก้ว สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ ตุลาแก้ว
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเป็นเกี่ยวกับบอร์ดคิดไว้ค่ะ กลุ่มเราทำเป็นนาฬิกาปลุกดิจิตอล หลักการทำงานนะคะก็คือ
เราจะตั้งเวลาที่เรากำหนดครับ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดนาฬิกาจะดังแล้วก็จะมีรูปหน้าที่เราทำใส่หลอดไฟ แอล อี ดี ไว้ครับ
ที่มันขึ้นเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ เพราะเราใส่หลอดไฟ แอล อี ดี ใน
โปรแกรมคิดไป
โปรแกรมคิดไว้ด้วยค่ะ
แล้วก็จะมีเสียงแจ้งเตือนครับ
เราสามารถกำหนดเวลาที่เราต้องการได้เลยค่ะ มันจะมีตั้งซ้ำวนไปหรือว่าเราสามารถกดหยุดครั้งเดียวก็ได้ค่ะ
เวลาที่ตั้งไว้ตอนนี้คือบ่ายสอง เอ้ยบ่ายโมงห้าสิบสองนาทีครับ ตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบเอ็ด ตั้ง แล้วก็จะมีอันหนึ่งตอนประมาณอีกสามสิบวิสามสิบวิครับ
เราสามารถตั้งครั้งเดียวหรือว่าทำซ้ำไปก็ได้ค่ะ
การออกแบบการวัดและประเมินผล มีการวัดและประเมินผลก่อนเรียน หลังเรียน และระหว่างเรียน พร้อมทั้งมีการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ประเด็นที่ สาม ผลที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ coding ผู้เรียนมีกระบวนการทางความคิด การวางลำดับขั้นตอน คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งจะส่งผลให้เกิดทักษะการแก้ปัญหา คือสามารถแตกปัญหาออกเป็นส่วนๆ เพื่อหาสาเหตุ และวิธีการแก้ไขปัญหาในแต่ละส่วน อีกทั้งในแต่ละขั้นตอน การเขียนโค้ดจะได้เรียนรู้การระบบการวางแผน และสามารถพัฒนาสิ่งต่างๆ ต่อยอดได้แบบสร้างสรรค์ ซึ่งถือเป็นการแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์อีกหนึ่งรูปแบบ ที่จะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะคิดวิเคราะห์ สร้างจินตนาการในผลงานของตนเองได้ นักเรียนมีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม coding เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่ได้ลงมือปฏิบัติ ได้ฝึกคิด แก้ปัญหา จึงทำให้สนุกและท้าทาย ประเด็นที่ สี่ แบบอย่างการจัดการเรียนรู้ coding
เรารู้แล้วว่าเราเรียนไปแล้วว่าส่วนประกอบและองค์ประกอบของเจ้า KidBright เนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลยคือวันนี้เรามีนัดกันว่าเราจะทำอะไรวันนี้ อ่าเราจะทำในเรื่องของการเปิดปิดไฟอัตโนมัติเพราะว่าเจ้า KidBright เขามีอะไรอยู่ เขามีอะไรอยู่เราถึงจะทำเรื่องของการเปิดปิดไฟอัตโนมัติมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์อะไรคะ เซ็นเซอร์รับแสงแต่เอ๊ะก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมใส่ไปในบอร์ดสมองกลฝังตัวที่ชื่อว่าเจ้า KidBright ได้เราต้องรู้กระบวนการก่อนถูกไหมคะเราต้องวางแผนก่อนใช่ไหมว่าเราจะทำอะไรหนึ่งคือเราต้องทำยังไงก่อน การวางแผนงานคือ flowchart ใช่ไหมคะเราวางอะไรก่อนเลยเราต้องรู้อะไรก่อน อ่าอย่างแรกคือการเริ่มต้นเริ่มต้นก็คือการต่อเชื่อมบอร์ดกับคอมพิวเตอร์เข้าหากันใช่ไหมสองต้องทำยังไง ต้องวัดค่าของแสงผ่านเจ้าตัว KidBright นี่ใช่ไหมคะการทดสอบแสงนั่นเองใช่ไหมหลังจากเจ้าตัว KidBright
ประเด็นที่ ห้า การจัดการเรียนรู้ coding สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ ใช้สื่อเพื่อกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดความสนใจ
เราเรียนเรื่องอะไรกันไป KidBright KidBright คืออะไร อ่าบอร์ดสมองกลฝังตัวแล้วเราก็ตกลงกันว่าครั้งนี้เราจะทำอะไรกันคะ สั่งเปิดปิดแสงไฟโดยอัตโนมัติเราจะเขียนให้เจ้าบอร์ดสมองกลฝังตัวเนี้ยเขามีหน้าที่สั่งเปิดปิดไฟอัตโนมัติใช่ไหมคะแต่ว่าอยู่ๆจะไปเขียนโปรแกรมเลยได้ไหม ทำไมก่อนทำยังไงก่อนมีการบ้าน ต้องวางแผนขั้นตอนก่อนนะคะมาวางแผนขั้นตอนพร้อมกันเลยถ้าวางแผนขั้นตอนพร้อมกันถูกต้องครูก็จะอนุญาตให้เด็กๆไปเขียนบอร์ดคิดไว้ได้
ส่งผลให้เกิดนวัตกรรม เพชรโมเดล เป็นการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ประกอบกับ อี-Learning วิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ
จะมากล่าวความรู้สึกหลังจากที่หนูได้เรียน coding ค่ะ ทำให้หนูเกิดทักษะการคิด การวางแผน การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน มีเหตุมีผล และทำให้หนูได้เรียนรู้ในเรื่องการเขียนโปรแกรมมากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้หนูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของหนูได้ค่ะ